โอเค อ่ะเดี๋ยวครูจะทวนของเดิมให้ด้วยนะลูก อันนี้นะ ที่เรียนนะคะ
เอ็ด
เรื่องใหม่ตัวกลางของแสงนะ
แรงของแสง
เดี๋ยวจะทวนของเดิมของเมื่อวานให้ด้วย นะคะตัวกลางของแสง
แสงสะท้อนนะดิ
อ่ะมา ทวนของเดิมต่ออ่ะถ้าครูถามตอบได้ก็ตอบเลยนะลูกนะนะคะ หนูเห็นสไลด์ไหม เห็นไหมลูก
เออเห็นอะไร
เห็นเนาะ อ่ะโอเคนะคะ
ปรับตัว
อ่ะมาเรื่องแสงและตัวกลางของแสงนะคะ
มองเห็นนะผม
เดี๋ยวครูเอาปากกาก่อน รึบอ่ะโอเค แสง
เอ็ก
นะคะ แสงจะเรารับรู้ได้ไงลูกว่าเนี่ยมีแสงอยู่ รับรู้โดยทางไหน
เออดวงอาทิตย์
รู้ได้ไงมีแสง เรารู้ได้ไง รับรู้ได้ไง การสัมผัส
จากดวง
ว่า
ทางด้านไหน
อาทิตย์
เห็นทางอะไร
ดวงจากดวง
ว่ามีพลังงานเนี่ยครู
ตา
เออเห็นทางดวงตาใช่ไหมลูก
ตาทางตา
ว่าตอนนี้เรามีแสงใช่ไหม และแสงแสงที่มันเกิดขึ้นก็แล้วแต่ว่ามันเป็นแสงที่มันเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ หรือแสงที่มนุษย์สร้างขึ้นมาเนาะนะคะ ซึ่งแสงจะเดินทางเป็นเส้นตรงนะคะ
แต่ที่มนุษย์สร้างขึ้นมาก็
มันจะเดินทางเป็นเส้นตรงนะนะคะ ออกจากแหล่งกำเนิดแสงเข้าสู่ดวงตาของเรา เราก็เลยรับรู้ได้ว่าเนี่ย มีแสงอยู่นะคะ อาจจะเป็นแสงจากพระพระอาทิตย์ แสงจากหลอดไฟ ไฟฉายอะไรก็แล้วแต่นะคะอ่าโอเคคือเรื่องแสงเนาะ
นี่ครูเนี่ยหลอดไฟ เนี่ยผมใช้เมาส์เขียนนั่นน่ะ
จ๋า
ลำบาก
อ่ะ มา อ่ะ มาดูนะคะ ที่ครูบอกตอนแรกว่าแสงที่เกิดขึ้น
เฮ้ยอ่ะ โอ้เทพเจ้าทอง
มันจะเกิดจากแสงที่เป็นสองอย่างนะคะคือแสงที่เกิดจากตามธรรมชาติ
แต่แต่แต่ แต่
เช่นอะไรบ้างลูก แสงที่เกิดตามธรรมชาติ
มันจ้าซะเหลือเกินดวงอาทิตย์
อ่า ดวงอาทิตย์
ดวงอาทิตย์
อะไรอีก
เออ
เออ ไฟฟ้า
สายฟ้า
อ่าฟ้าผ่าใช่ไหมเวลาฝนฟ้าคะนองฟ้าผ่าเปรี้ยงลงมามันจะเป็นแสงสว่างวูบเลยนะคะ
ไม่ใช่ฟ้าผ่า เนี่ยครู
อะไรอีก
ดาวฤกษ์ดาวฤกษ์
อ่าดาวฤกษ์ ดาวฤกษ์ ไม่ใช่ดาวเคราะห์นะคะ ถ้าดาวเคราะห์จะไม่มีแสงสว่าง
โอ๊ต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 
นะ นะคะ ดาวฤกษ์ก็พวกดวงดาวนะลูกนะ
ไททัน โอ๊ตมันมีคนกัดนิ้วตัวเอง
อ่า จะเห็นในตอนกลางคืนนะคะ อ่ะ อันนี้คือ
โอ๊ตมีคนกัดนิ้วตัวเองอะเห็นปะ
นอกจากแสงจากธรรมชาติ อันนี้ก็จะมีแสงจากสัตว์
เห็นปะเนี่ย
อันนี้รู้ไหมนี่คืออะไรลูก
เออ
นี่คือตัวอะไร
เฮ้ยผมเคยเห็นตัวนี้หิ่งห้อยมันเคยมาบินในบ้าน
หิ่งห้อย
เออ ใช่ มันคือหิ่งห้อยนะคะ อันนี้คือหิ่งห้อยเนาะนะคะ
นิกกี้เราเป็นประเภทเดียวกัน
ได้ มันจะมีแสงของมันเองนะคะ ก็จะสว่างตรงก้นมันเนี่ยนะคะที่หนูเห็น
ก็เคยบินนะมันก็เคยมาบินในห้องที่ผมนอนเนี่ย
นะคะ เออนั่นแหละ
ก็แบบ
นั่นแหละ
ต้อง
ไปห้องน้ำ
นะคะอันนี้คือแสงจากสัตว์เนาะ อ่ะ ต่อมาเป็นแสงที่มนุษย์สร้างขึ้นนะคะ คือมนุษย์ประดิษฐ์ขึ้นเพื่ออำนวยความสะดวก อ่ะ อันแรกคืออะไรเนี่ย อันเนี้ย
ไฟฉาย
อ่ะไฟฉายใช่ไหมลูก
อีสกี
ใส่ถ่าน ชาร์จแบต เปิดได้เลยนะคะ อันที่สองก็คือเวลาไฟดับบางคนไม่มี ไม่มีไฟฉายก็ใช้อะไรแทน
เทียน
อ่าเทียนไขเนาะจุดเอานะคะ หรือปัจจุบันอันนี้เป็นหลอดไฟทุกบ้านมีอยู่แล้ว แล้วแต่เป็นหลอดไฟดวงยาวดวงตะเกียบดวงใหญ่นะคะ
เนี่ยโค้ชจะสะเก็ดสะเก็ดไฟมันก็จะกระเด็นได้เนี่ยจุบจุบจุบ
เออ อ่าอันนี้เป็นกองไฟเนาะเวลาเราเผาขยะเผาอะไรก็แล้วแต่จุดไฟขึ้นมา มันก็จะเป็นไฟ
ถึงแม้ถึงแม้ก็การทำกิจกรรมลูกเสือ
อ่าขึ้นมา อ่ากองไฟทำลูกเสือนั่นแหละเหมือนกันนะคะอ่าอันนี้คือ
ผมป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 มแต่ห้ามใกล้ไฟเกินไปเดี๋ยวก็
แสงไฟที่ มนุษย์ประดิษฐ์ขึ้นนะคะ
นั่นนั่นอะไรอะโอ๊ต
อ่ะมาอันนี้คือทวนของเก่านะของเมื่อวานนี้นะนะคะ ก่อนที่จะเข้าสู่แบบฝึกนะลูกนะอ่ะอีกอย่างหนึ่งอันนี้เรื่องแสงไปแล้วนะคะ อันนี้จะเกี่ยวกับ วัตถุที่เอามากั้นแสงที่ครูบอกว่าแสงมันเดินทางเป็นเส้นตรงนะคะ แต่เมื่อใดก็แล้วแต่ที่เอาวัตถุ เอามากั้น นะลูกนะ ว่าแสงมันจะสามารถผ่านไปได้หรือผ่านไม่ได้นะคะ วัตถุอันนั้นอ่ะมันจะมีอยู่สามประเภทนะคะ
อ่านไม่ได้
หนูดูนะนะคะ วัตถุมันจะมีอยู่สามประเภทอ่ะดูอันแรก
โอ้คะแนนหนึ่งร้อย
อันนี้คือบ้านนะเขาจำลองว่าอันนี้คือบ้านหนูลบก่อนลูกลบก่อน เดี๋ยวเพื่อนจะไม่เห็นค่ะ
โอ้มองไม่เห็น
เออเพื่อนจะมองไม่เห็นค่ะ ลบก่อนเลย
โอ้โหดิเช็ค
อ่ะอันนี้อันนี้คือตัวบ้านนะคะตัวบ้าน
แสงมันอยู่เนี้ย
อันนี้บ้านเนี่ยทำมาจากอะไรลูกผนังทำมาจากอะไร
เออคอนกรีตครับ
อ่าคอนกรีตหรือว่าปูนถูกไหมคะไอ้วัตถุอันเนี้ยเขาเรียกว่าวัตถุทึบแสงนะคะ เพราะว่ามันไม่ให้แสงผ่านลูก
แสงมันไม่ผ่านเลย
ใช่แสงมันผ่านไม่ได้ สมมติหนูเอาไฟฉายมาจ่อที่ผนังอ่ะ แล้วหนูก็อ้อมไปอีกด้านนึงข้างในอ่ะ ถามว่าไฟแสงไฟมันจะทะลุผ่านไปได้ไหมลูก
มันก็จะแบบเนี้ยอารมณ์มันก็จะแบบเฮ้ยทำไมกระแพงมันไม่เป็นไรเลยอะไรเงี้ย
เออมันไม่เป็นไรเลยก็คือมันทะลุผ่านไม่ได้นั่นเอง เพราะมันเป็นวัตถุทึบแสงที่มันไม่ยอมให้แสงผ่านเข้าไปเลยนะคะ เช่น อ่าในบ้านนี้ก็เป็นพวกผนังปูน
ต้องสแกนบัตรเครดิตก่อนหรือไงเนี่ย
หรือแผ่นไม้หรือกล่องลังอะไรก็แล้วแต่โต๊ะเก้าอี้นะคะ
ต้องสแกนบัตรเครดิตก่อนหรือไงถึงจะผ่านได้
สมุดหนังสือนะคะ พวกนี้ที่เป็นวัตถุทึบแสงก็คือไม่ยอมให้แสงผ่านนะ อันนี้คือวัตถุทึบแสงนะคะอ่ะ
ถูกด้วย
ต่อมา
โป่งลางเนี่ยมันไม่ได้หรอก
นะคะต่อมา หนูมองตรงนี้ลูก อ่ะเดี๋ยวครูตีกรอบให้นะคะ ตรงนี้เป็นกระจก แต่เป็นกระจกอะไรลูก
โอเคผมรู้สึกว่าผมผมไม่นี่แล้วผมผิดผมผิดข้อ
กระจกทึบปะครู
มันเป็นกระจกแบบกระจกฝ้า
กระจก
หนูรู้จักกระจกฝ้าไหมลูกกระจกฝ้าคือมันจะเห็นเป็นเบลอๆอะค่ะ
กระจก กระจกเนี่ย
ไม่สามารถมองเห็นข้างนอกได้ชัดเจน แต่แสงสามารถเข้ามาได้ แต่ไม่สามารถมองเห็นได้ชัดเจน
มันเป็นวัตถุโปร่งแสงครูมัน
อ่ามันคือ
โอ้เหมือน
เป็นวัตถุโปร่งแสงเก็บไว้ใช่ไหม
โปร่งแสงใช่นะคะมันคือวัตถุโปร่งแสง แสงเข้ามาได้บางส่วนนะคะ ไม่ได้เข้ามาได้ทั้งหมด เช่นพวกกระจก
เหมือนที่
กระจก
ฝ้า
ผมทำให้ดูเมื่อกี้
กระจกมันก็จะประมาณเนี้ย
เออ ดาดว่าวหมอกควันพวกเนี้ยที่ครูจำลองให้ฟังว่าเวลาหนูหน้าหนาวเนาะขับรถไปหนูจะเห็นหมอกอยู่ข้างหน้านะคะ หนูจะไม่สามารถมองเห็นระยะไกลได้ว่าข้างหน้ามันมีรถมาหรือเปล่าหรือมีอะไรอยู่ข้างหน้าเพราะว่าหมอกมันบัง แต่ถามว่าแสงเรา ส่องผ่านไปได้ไหมได้นะคะ ถ้าอยากให้มองเห็นชัดหนูก็เปิดไฟหน้ารถนะคะ มันก็จะมองเห็นได้มากขึ้น แต่ก็มองเห็นได้ไม่ทั้งหมด
แสงแสงแสงในบ้าน
นะคะอ่าแบบนั้น อันนี้คือวัตถุโปร่งแสงนะ โปร่งแสงคือยอมให้แสงผ่านเข้ามาได้บางส่วน ไม่ใช่ทั้งหมดนะคะ
นี้
บางส่วนนะ
ไม่ต้องสแกนบัตรเครดิตอะไรว้าว
อ่า ต่อมาหนูมองอันนี้ค่ะ
โอ้พระเจ้า
หนูมองมาด้านล่าง อันนี้เป็นกระจกแบบกระจกอะไรลูก เป็นกระจกอะเออกระจกแบบใสเลยเห็นปะเนี่ยมองเข้าไปหนูเห็นเลยว่าข้างในมีโซฟา
กระจกใสแบบใส่ทินเด็ดการ์ด
มีตู้นะ มี เจกันอยู่ตั้งอยู่อ่ะอันนี้คือหนูมองเห็นได้ชัดเจนเลย
เป็นวัตถุนี่
มันเป็นวัตถุโปร่งใส
เห็นคนด้วย เนี่ยเห็นเห็นคนด้วย
อ่าใช่มองเห็นทุกอย่างเลยนะคะ มันเป็นวัตถุโปร่งใสก็คือมันยอมให้แสงผ่านได้ทั้งหมด
เดี๋ยว โอเคผมไปจก
มาร้อยก็ผ่านร้อย
แกเข้าไม่ได้
นะคะ
แสงมาอย่างเงี้ย
อ่าเช่นอะไรบ้าง เช่นอะไรบ้าง
ไปร้อยเนี่ยไปร้อยเลยแหละ
เช่นอะไรบ้างลูก โปร่งใสอ่ะโปร่งใสคือใสแจ๋วเลยเช่นอะไรบ้าง
เอ อฟิล์ม
อ่ะกระจกใสใช่ไหมอะไรอีกที่มันใส
โทรศัพท์
ขวดพลาสติกใส
แผ่นทำรายงานครูแผ่นทำรายงาน
ๆอ่าขวดพลาสติกใส แก้วน้ำใสใช่ไหมคะน้ำด้วยน้ำ
แผ่นทำรายงานครูแผ่น
น้ำก็ต้องเป็นน้ำใสนะลูก
ฟิล์ม
อะไรนะคะ
ฟิล์มโทรศัพท์ครูฟิล์มโทรศัพท์
อ่าฟิล์มโทรศัพท์อ่าได้อะไรอีก
เฮ้ย
ที่บอกไม่คิดยังไง
แผ่นแผ่นทำรายงานครูแผ่นทำรายงาน
แผ่นอ๋อแผ่นกระดาษใสใช่ป่ะที่เป็นหน้าปกใช่ไหมทำทำรายงานอ่าใช่นะคะ น้ำเปล่าก็ใช่นะ ถ้าน้ำเปล่าคือน้ำเปล่าต้องใสนะ ถ้าเป็นน้ำคลองจะไม่ใช่วัตถุโปร่งใสนะคะ จะเป็นโปร่งแสงเพราะมันขุ่นเนาะอากาศเนี่ยหนูมองไปอากาศอะค่ะ อากาศที่หนูมองเนี่ยรอบตัวเราก็เป็นโปร่งใสหมดเลยเพราะเรามองผ่านอากาศนะลูกนะอ่ะอันนี้คือ
กระจกรถครูกระจกรถ กระจกรถไงครูกระจกรถ
วัตถุสามอย่างนะคะ มีอยู่สามประเภทนะทึบแสงโปร่งแสงและโปร่งใสเอามาดูนะคะ อันนี้เป็นวัตถุทึบแสงเห็นป้าครูยกตัวอย่างมาให้เป็นไม้กับตู้เหล็ก ก็คือแสงไม่สามารถผ่านได้เลยนะลูกนะคะ หนูลองทดลองได้เอาไฟฉายหนูมาจ่อเนี่ยจ่อผ่านตู้เหล็กแล้วหนูลองมองที่มันทะลุไปข้างหลังไหมนะคะ
อย่างนั้นแสงมัน
ไม่ต้องใช้ไฟฉายเพราะผมมีโทรศัพท์
ถ้ามันเป็นวัตถุทึบแสง แสงจะไม่ผ่านเลย จะไม่มีเล็ดลอดผ่านไปเลยนะลูกนะ
ผมเปิดสุดแล้วนะ
จ๋า
โน้ตบุ๊กก็เหมือนกัน
ใช่ใช่โน้ตบุ๊กหน้าจอโต๊ะเก้าอี้นะคะอ่าเนี่ยกระจกมีกระจกอยู่เนี่ยส่องก็ไม่ทะลุนะคะ
แต่ผมใช้เนี่ยเนี่ยผมกำลังส่องอยู่เนี่ย ผมกำลังส่องอยู่นะ
อ่ะต่อมาอันนี้ อันนี้เป็นวัตถุโปร่งแสง
เนี่ยแหละ
อันนี้กระจกเบลอที่ครูบอกอะลูกเห็นปะเนี่ย
เล่นไป
อันนี้เป็นกระจกแบบว่าเป็นกระจกแบบเบลอๆ มันจะติดตั้งพวกอยู่บนหลังคาค่ะ ที่ให้แสงมันส่องผ่านได้อะหรือว่าตามห้องน้ำอะลูกนะคะ มันจะเป็นกระจกแบบเนี้ยที่เรามองเห็น เรามองเห็นไม่ทั้งหมดอะค่ะ ไม่รู้ว่าข้างนอกมีอะไรอยู่บ้างนะคะ แต่แสงมันสามารถเข้าได้นะคะ หรืออันนี้เป็นแฟ้มนะคะ เป็นแฟ้มแบบเป็นแฟ้ม ไม่เชิงใส
แบบทำ
เป็นแฟ้ม
มันจะขุ่น
รายการ
สีแฟ้มสี
อ่า มันจะเป็นสีสีเห็นไหมลูก คือแสงผ่านได้แต่มันผ่านได้ไม่ทั้งหมดอะนะคะ ผ่านได้น้อยนะ ถ้าเป็นวัตถุโปร่งแสงนะคะ แสงจะผ่านได้น้อย แต่ถ้าเป็นทึบแสงคือไม่ผ่านเลยนะนะคะ อ่ะต่อมา อันนี้เป็นเป็นอะไรเนี่ยเนี่ย
เออ รีดูรีดูรีดู
นี่เป็นอะไร
มัน
แก้ว
วัตถุโปร่งใส
แก้ว
เออ แก้ว อันนี้เป็นวัตถุโปร่งใสเลยลูกเห็นป่ะมันเป็นแก้วใสเลยกับอันนี้กระจก กระจกอันนี้ต่างกับอันเมื่อกี้นะคะ อันเมื่อกี้คือมองไม่เห็นข้างนอก แต่อันเนี้ยมองเห็นหมดเลย อยู่ข้างนอกก็มองทะลุผ่านเห็นป่ะหนูเห็นหมดเลยเนี่ยว่าในห้องเขาประดับตกแต่งด้วยอะไรบ้าง คือมันโปร่งใสคือใสแจ๋วเลยนะคะ อันนี้แสงสามารถผ่านได้มาก หรือผ่านได้แบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะลูกนะคะ ถ้าทึบแสงทึบแสงนี่แสงผ่านได้ไหมคะ ได้ไหมทึบแสง
ได้
อ่าเออทึบแสงทึบแสงทึบแสงลูกแสงผ่านได้ไหม
ได้ ไม่ได้
ไม่ได้
ไม่ได้เลยนะคะถ้าทึบแสงผ่านไม่ได้เลยอ่ะถ้าโปร่งใสผ่านได้
ครับ ครับ ครับ
นี่เนี่ยฟิวเดี๋ยวผ่านเข้ามาข้างในได้
ได้ได้เป็นยังไง
มาได้เลย
ผ่านได้นะคะแต่ผ่านได้น้อยนะถ้าเป็นโปร่งแสงนะผ่านได้แต่ผ่านได้น้อย
แต่ถ้าแต่ถ้าเป็นหนาๆก็แป๊ก
เออแต่ถ้าเป็นโปร่งใสคือผ่านได้เป็นยังไงเลย
มาก
เออผ่านได้มากหรือแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะคะอ่าโอเค
ครูครับ ครับครูครับ
เอ้ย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 ผ่านได้แล้ว
ครูครับ
คุณครูคุณครูจะได้ให้ทำแบบฝึกหัดอันนี้ช่วยกันตอบนะลูกเพราะว่าหนูทำได้กันอยู่แล้วนะคะอ่ะมาปึ๊บอุ๊ย
เย้ ผมรู้สึกว่าผมเหมือนจะผิดข้อหนึ่ง
เดี๋ยวทำไมครูเฉลยหนูอ่ะ
ใช่ผมรู้สึกว่าผมจะผิดข้อหนึ่ง
ครู ครูลืมนะคะครูลืมอ่ะเดี๋ยวก่อนนะเมื่อกี้กดเฉลยไปแล้วอ่ะเห็นปะ
กระป๋อง วัตถุผ่านตัวกลาง
เห็นปะ
มองเห็น
หนูเห็นใช่ไหมอ่ะไม่เป็นไรอ่ะตอบพร้อมเดี๋ยวเดี๋ยวดูไปพร้อมกันเลยเนาะเพราะว่าครูครูลืมใส่เอฟเฟกต์มันก็เลยขึ้นมาให้เลยว่าพางว่าตอบอะไรนะคะข้อแรกอ่ะครูยังไม่กดเฉลยนะให้หนูดูจากในแบบฝึกข้อแรกมันเป็นแผ่นใสไอ้แผ่นที่หนูทำหน้าปกอ่ะนะคะถามว่าแสงผ่านได้ปริมาณมากน้อยหรือไม่
อย่างนี้ผมน่าจะพูดว่าเห็นนะเนี่ย ผมมองไม่เห็นอ่ะ
ทำเป็นละ
ผ่านเลย
เห็นแล้วทำเป็นละครู
มาก
มากใช่ไหมลูกเพราะมันเป็นแผ่นใสแสงที่ผ่านมันต้องผ่านได้มากนะคะอ่ะช่อง
ผมทำเป็นละ
แต่ก็ยังมองเห็นด้วย
ที่สอง เมื่อมองวัตถุผ่านตัวกลางมองเห็นหรือไม่เห็นลูก
เห็น
แผ่นใสอ่ะหนูมองเห็นไหมเห็นหรือไม่เห็นเห็นแสงไหม
เห็น ผมเห็นแสง
ต้องเห็นถูกไหมคะเพราะโปร่งใสไงแสง
เพราะว่า เพราะว่าผมเคยสะท้อน
ครูครับ
มันผ่านได้มากเนี่ยดังนั้นต้องมองเห็น
ครูครับ ครูครับ
นะคะ
ครูครับ
เออเนี่ยเฉลยมันเลยเป็นอย่างนี้เห็นไหมลูก
ครูครับ ต่อให้กิ๊กให้กิ๊กก่อน
รู้สึกว่าผมผมจะผิดข้อหนึ่ง
อีกข้อหนึ่งใช่ไหมอันอันนี้อะไรแผ่นใสนะคะก็คือแสงผ่านได้ปริมาณมาก
ไม่ใช่สิผมผิดสามข้อเลยนี่แหละ
สามข้อเลยใช่ไหมนั่นแก้เลยนะลูกนะคะแล้วก็สามารถมองเห็นได้นะคะสามารถมองเห็นแสงได้นะอันนี้ข้อหนึ่งต่อมาข้อที่สองหนูขามันเป็นกระป๋องนมถามว่ากระป๋องนมทำจากอะไรลูก
นึกผิดไปต่อไป ผมทำจากเหล็ก
อ่าทำจากอ่าโลหะใช่ไหมคะอาจจะเป็นอลูมิเนียมนะคะอ่าผสมเหล็กอะไรพวกนี้นะคะมันเป็นวัตถุอะไรถามหน่อยว่าอันนี้มันเป็นวัตถุอะไรทึบแสงโปร่งแสงหรือโปร่งใส
จบเลยใส่
ปึ๊บ
ไม่
เป็นอะไรนะคะ
ทึบแสง
เออเป็นทึบแสงนะคะดังนั้นถ้าเป็นทึบแสงแสงผ่านได้หรือผ่านไม่
ทึบแสง
แก้เสร็จแล้ว
ได้ ผ่านได้หรือผ่านไม่ได้ลูกถ้าเป็นทึบแสง
ผ่านไม่ได้
เออผ่านไม่ได้เนี่ยก็ติ๊กช่องผ่านไม่ได้ถ้าผ่านไม่ได้ถามว่าจะมองเห็นหรือมองไม่เห็นล่ะ
ไม่เห็น
มองไม่เห็นดิ
เออก็ต้องมองไม่เห็นอ่าหนูก็ติ๊กว่ามองไม่เห็นเห็นปะแค่นี้เองอ่าต่อมาข้อที่สาม
ที่
นะคะข้อที่สามหนูดูอันนี้เป็น
เออเฉลยเออ
มันเฉลยไปแล้วนะคะคุณลืมใส่เอฟเฟกต์อ่ะเป็นกระดาษลอกลายหนูขากระดาษลอกลายมันเป็นกระดาษแบบกระดาษขุ่นๆอ่ะไม่ใสนะถ้าหนูดูในรูปมันจะไม่ใสนะคะมันจะขุ่น
ดีนะที่ผมแก้
แก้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 ไม่มีอะไรไม่มีอะไรไม่มี
มันจะขุ่นเลยนะเป็นวัตถุประเภทอะไรลูกทึบแสงโปร่งแสงหรือโปร่งใส
ไม่มีอะไรไม่มีอะไร มันไม่มีอะไรทั้งนั้นแหละ
โอ้
ลบค่ะ ลบ ลบ ลบเลย
เขียนแค่นิดเดียวนะ
มิกกี้ไม่เขียนค่ะ มิกกี้ไม่เขียน อ่ะ กระดาษลอกลายเป็นวัตถุชนิดอะไรลูก ทึบแสงโปร่งแสงหรือโปร่งใส
เป็นแบบเออ
คือ
เป็นอะไร
แสงเนาะ
ผ่านน้อย
เป็นอะไรลูกเป็น
ผ่านน้อย
เป็นประเภทแบบเป็นตอบ
ก็พอมอง
โปร่งแสง
ก่อนว่าเป็นประเภทอะไรทึบแสงโปร่งแสงหรือโปร่งใส
โปร่งแสง โปร่งแสง
เออโปร่งแสง
โปร่งแสง
โปร่งแสงคือแสงผ่านได้บางส่วน หนูก็ต้องตอบว่าผ่านได้น้อย ถูกไหมคะ เออ ถ้าเป็นโปร่งแสงนะ ถ้าโปร่งใสจะผ่านได้มาก
เรา
แต่ถ้าเป็นทึบแสงจะไม่ผ่านเลยนะคะ ดังนั้นแสงผ่านได้น้อย แต่ถามว่ามองเห็นหรือมองไม่เห็นลูก
ก็ มองเห็น มองเห็นอยู่ดี
มองเห็นเนาะ เออ มันมีสองมันมันตอบให้สองอย่างอะมองเห็นกับมองไม่เห็น มันแสงมันผ่านได้ปริมาณน้อยถึงน้อย แต่มันก็คือมองเห็นเนาะ หนูก็ติ๊กว่ามองเห็นนะคะ ต่อมาข้อที่สี่กล่องลังค่ะ
โอ้
กล่องลังเป็นวัตถุชนิดอะไรคะ ทึบแสงโปร่งแสงโปร่งใส
เสียงไม่ผ่านเลย
เป็นอะไรลูก เป็นอะไรประเภทอะไร ทึบแสงโปร่งแสงโปร่งใส
แสง
อ่าเป็นทึบแสง
คุณแสง
ถ้าเป็นทึบแสงหนูก็ตอบได้เลยว่าแสงผ่านหรือไม่ผ่าน
ไม่ผ่านคุณสอบ
อ่าไม่ผ่าน ถ้าไม่ผ่านหนูก็ตอบว่ามองไม่เห็น เออ มิกกี้ถูกกี่ข้อ
ก็อย่างคุณสอบตก อะ
อ่า ต่อมา
แย่
ต่อมา ข้อที่ห้าค่ะ
แย่
แก้วน้ำ อันนี้คุณยังไม่กดเฉลยนะ ให้ตอบกันเองก่อน แก้วน้ำอันนี้เป็นแก้วน้ำแบบแก้วน้ำแบบเนื้อแก้วเลย แสงปริมาณแสงที่ผ่านเป็นวัตถุประเภทอะไรก่อน ถามก่อนแก้วน้ำ ทึบแสงโปร่งแสงโปร่งใส
เออ
เป็นอะไรลูก
โปร่งใส
เออเป็น
โปร่งใส
เป็นโปร่งใส
โปร่งใสนะคะถ้าเป็นโปร่งใสปริมาณแสงที่ผ่านมากน้อยหรือไม่ผ่านคะ
แถมก็ยังมองทะลุอีกด้วย
ผ่านมาก
อ่า ผ่านมาก ถ้าผ่านมากมองเห็นหรือมองไม่เห็น
มองเห็น
เออ มองเห็น อ่าเฉลยนะคะ แก้วน้ำมันเป็นแก้วน้ำใสไงนะคะ ใสแบบมองทะลุไปเลยอะนะคะ ดังนั้นแสงมันต้องผ่านได้มาก
โอ้ my god
แล้วก็มองเห็น
โอ้ my
นะคะ มิกกี้ถูกกี่ข้อที่ทำไปแล้ว
ขยิบ ผมเพิ่งแก้ไปครับ
ถูกหมดเลย
<laughs>
แก้ไป
คนอื่นล่ะ ต้นละลูก ใครใครที่ทำไปแล้วบ้าง
ถูกหมดเลย ผมถูกหมดเลย
แก้ แล้ว
ถูกหมดเลยใช่ไหมเก่งมากนะคะเออ
ผมผมถูกหมดเลย
แก้ไปแล้ว
หลายคนเลยนะลูกนะ ให้หนูจำไว้อย่างนี้ลูก ไอ้วัตถุที่มันมีอยู่สามอย่างที่ครูบอกอะทึบแสง
โมปิน
โปร่งแสง โปร่งใสอะถ้าทึบแสงอะยังไงแสงก็ไม่ผ่านนะคะ แต่ถ้าโปร่งแสงกับโปร่งใสอะถ้าโปร่งแสงจะผ่านได้บางส่วน หรือผ่านได้น้อยนะคะ ส่วนโปร่งใสอันนี้ผ่านได้มากเลยค่ะ แบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยอะเข้าร้อยก็ออกร้อยนะคะ
กูดึงนิ้วตัวเอง
แบบนั้นเลยนะลูก มันมีแค่สามอย่างให้หนูเลือก
น่าจะอยู่บ้านครูเองใช่ปะ
นะคะทึบแสงโปร่งแสงโปร่งใส เออ นะคะ
ครูอยู่บ้านครูเองเหรอ
หนู เดี๋ยวครั้งหน้ามันจะเป็นชดเชยนะคะ ครั้งหน้าอาอาทิตย์นี้ลูกเสาร์อันเสาร์เนี้ยจะชดเชยเป็นตารางวันจันทร์นะคะ และตารางวันจันทร์น่ะจะมีวิทยาศาสตร์นะลูกนะ เดี๋ยวครูจะมาซูมวันเสาร์อีกทีหนึ่งวันเสาร์มันจะเป็นชดเชยนะลูกชดเชยวันจันทร์วันจันทร์หนูเรียนวิชาอะไรบ้างวันเสาร์ว่าหนูเอามาเรียนนะคะ ของเรามันจะอยู่ในหน้านี้หนูลูก
ดาวน์โหลดโอเคโอ้ช่างมันไม่ดาวน์โหลดแล้ว
อ่า เนี่ยวันที่สิบเอ็ดกันยาเนี่ยชดเชย ถ้าใครทำก่อนได้ทำก่อนได้เลยนะคะ
บาย
เนี่ยอย่างอันแรกอะถามว่าตัวกลางของแสง วัตถุทึบแสงต่างกันหรือไม่นะคะ ถ้าใครตอบได้ก็ตอบอ่ะอย่างข้อสามเนี่ยหนูทำได้แน่นอนนะคะ
ไปละ ปิด
อ่าให้ตอบว่าเป็นวัตถุชนิดอะไรเนี่ย
โอเคผมทำเลยก็แล้วกัน
ถ้าตอบได้ก็ตอบไปก่อนได้เลย แล้วถ้าวันเสาร์อ่ะวันเสาร์เดี๋ยวครูมาเฉลยหนูก็มาตรวจดูอีกทีนึงว่าที่หนูตอบไปมันถูกหรือมันผิด
เออ
นะคะ เออ ยากหรือง่าย
โอจะหักเมื่อกี้
อืม
แค่นี้เลยแหละ ไปแล้ว
อ่ะโอเค เด็กๆนะคะ เดี๋ยวเจอกันอีกทีหนึ่งวันเสาร์เนาะวันนี้มาเฉลยแป๊บเดียวเพราะใบใบงานมันแค่หน้าเดียวนะคะ มันติ๊ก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 แป๊บเดียว ถ้าหนูทำเองแป๊บเดียวก็เสร็จนะลูกนะนะคะ
ผมกำลังทำ
ออกแล้วนะ
ผมกำลังทำ
ไป
สาม
วิทยาการคำนวณอยู่
สิบ
อะไรนะคะ
เก้า
ผมทำวิทยาการคำนวณอยู่
แปด
อ๋อทำวิธีการเออวิธีการคำนวณอ่ะจะไม่มีจะไม่มีลิงก์นะลูกมันเป็นเกมแบบเกมให้ทำง่ายๆอะไรอย่างเงี้ยอ่า
เจ็ด หก ห้า สี่
ก็เลยแบบให้หนูคิดเองลองทำเองนะคะ
สาม สองหนึ่งผมออกแล้วนะ
นะ อ่าโอเค ลูกเจอกันพรุ่งนี้อ่ะไม่ใช่พรุ่งนี้สิวันเสาร์นะคะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ